เอาเลยบาดนี้
สวัสดีมาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเนาะ
กินข้าวตำหุง
จำหูยามมื้อแลงเลยเนาะ
มาเด้อมากินข้าว
อยากกินตำมะฮุงเลยบ่เพชรได้กินตำมะฮุงได้
อืม
อืม
ทอดปลาสมพร้อมเนาะนี่เนาะ
อืมอืมอืม
เออ อาหารหมักอยู่เด้ปลาสมนี่
อืม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่งใกล้แม่เขาก็ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอา ลงลูก
ทอดปลาสมตำมะฮุง
นั่งโต๊ะนะจ๊ะ ตรงนั้นมันถึง
ยามันบ่เห็นเฮา
เจ้าจะเอายังไงฮะจะเอายังนี่
เห็น เรื่องอ่ะ
สบายดีเด้อจ้า
เอายังให้เคี่ยวนี่
เจ้าคือบ่มานั่งพี่นังคิง
อืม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 
เอ้ยนางหุ่นปะ
อืมไกลโพด
อืมไปถึง
หุ่นอ่ะ
อันนี้บอกซอย
ฉีกรถนะ
โอ้ขวดเพชรเลยเนาะมาเพชรอะไร
ลองเอาปลาปอดลองหมุนดูแม่
บอกกิน
กินทำ
เพชร
ปลาป้อนก็บอกกิน
เออ มาเพชรใช่บ้ามาเพชรนี่ว้าวอืม
เฮ็ดแล้วพริกอันนะ
อืม เผ็ดเลย อืม อืม
ลวกมีให้น้องกินเด้อน้องมันมากินอยู่เสร็จนะ
เราจะใส่หมักพริกเด้อบ่ต้องใส่หมักพริกป่นมันน่ะใครจะแจ่วมันน่ะ
อืม
ใครจะเครื่องปรุงมันน่ะ
กินน้ำก็ยังขึ้นอยู่นะ จำน้ำมะฮุงบอกหืม เฮ้ยอยู่นี่แบบนี้นะอยากไปนี่เนี่ยนะ
อยากกินตำหุง
อืมได้บ่ฮะ
อืม
ตำหุงแซ่บๆนะ
กินยังสะหืม
อาปาก
กินยังแต่บ่ได้กินยังเลย
อ่ะ
หืม อืมเฮ็ดได้แต่มะฮุงนะ
อ่า ตั้งกล้องไปนะ มาตามได้หรอกินเขา
มาดูนะ
มาไม่น่า ได้ปะ เผ็ดเนาะ กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย มียังก็กินไปละครอบครัวเฮามีทำนี่แหละ
กินยังก็อิ่มเขาใจอิ่มก็พอแหละ เขาใจอิ่มนะพี่น้องเนาะ
กินหลายคนกินยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
โซ่โซ่โซ่ ในไก่ไว้ คุณรอในไก่ไว้
มื้อนี้เลขไทยออกเลยเนาะวันที่หนึ่ง
มันคือหนึ่งมือ สองมือ
ต้มน้ำร้อนลงมีบ่
นั่นนะตำหง ตำหง
แล้วก็ทิ้นกับแซ่บๆเนาะหวานๆเนาะ
อืม
อยู่เฮือนนะแกก็เทินมัดเอาไว้มันแก่เลยจ้ะ
อืม
อยู่เฮือนนะเอาไว้กินแก่เลยจ้ะแต่กินในไหม
อืม
นี่แก่กระเทินในเฮือนนะ
มันจะเอาใส่นะกิน
เล่นน่ะ
ตัวนั้น
อืม
ได้ถ้ากินหมี่เด้ออายเด้อ หากินหมี่เด้อเด้อ
อืมต้มให้มันนานำคนละห่อเลย คนละถ้วยด้วย
มันมามดเป็นห่อดอกต้มเป็นห่อหนึ่งระแบงเขาจะไปจ่ายเขาจัง
มานากินเบิดห่อแม่ลูกเขากินหลาย
กินบ่มัน
จักแหละ
เออ
กินบ่
ผู้เสือไม่เห็นถิ่มผู้เสือ
อืมกูเชื่อมดอก
คือให้มันสดน้ำเนาะ
สิลองเห็ดลองเบิ่ง
เห็นไหมไปใส่หมกพริกในมันเห็นมันเผ็ด
อ่าตัวมีคนในบักแดงๆมันยังกินได้เฉย
อืม
น้ำข่อยนะมือนะ
บ่ต้องให้มันกินดอกมันเจ็บท้อง กินได้ก็บ่ให้กินละ
เขาจังว่าบ่ใส่ให้มันดอก
อืม
บ่ถึงว่าบ่ใส่ว่าพื้นมันกินได้
บ่แม่นกินได้อย่ามันกินเด็กเด็กน้อย
มันกินแล้วมันแสดงไหน
กินได้มันกินได้แต่บ่ต้องใส่ให้น้อง
อืม มันแสดงคืออย่างเนี้ย สูตรเผ็ดของมันค่ะ อืม
เด็กน้อยน้ำใสอ่อนบ่ต้องให้กินเผ็ด
อืม มันให้กินแล้วมานานนะ
แต่แม่กับคนเก่งกินเผ็ดได้
เชื่อมันอยู่มาหน่อยเลย
อืม
อืม
ใช้เข่าพี่น้องจำกันเด้อ เอ้ยโทรมา มันอยู่ต่างประเทศบ่ แบบที่ก็มาจากเยอรมัน
เปิ้ลละไปแซ่บ
แซ่บบ่สมปลา
อืม
รู้สึกอยากให้ปิ้งแต่เฮิงเลยใช่พอดีแม่สิปิ้งไว้เลยนะ อืม
นุ่งไรเหรอ
จบแล้วมั้ย
มีตัวใหญ่
อืม
โอ้ยยันจะเจ็บแต่แค่น่ะตบแต่แห้งๆแล้วก็
โอ้ยหอต้มแค่นี้ก็ตายแล้ว
แล้วใครยุ่งตายเลยมันรุมตายหย่อน
มันมันเป็นหนี
ตำหูแซ่บว่ะ เนาะ
อืมแซ่บยาเพชรอืม
มีไขมันนี่มันแซ่บ
ขึ้นท้องมันแค่ละ
อืม เออเขาเปิดเพิ่นก็ค่อยๆคิดจะว่าอ้นมาเลย
มันเฮ็ด
อยู่มาหาใส่คน
ปูพื้นปูหยังเรียบร้อย
ว่ามันกัดจะลูกแม่งนั่นน่ะ
ไม่ได้หยังเออแมงนาลี มันก็เหี่ย
พักคือกันได้น่ะ
กินได้อืมกินได้
จับคอมันแล้วสินี่
อืม
คอมันหนีมือเจ็บนะ
นั่นนั่น
จ้าเอื้อยแป๊บหนึ่งเด้อจ้า
เดี๋ยวเอ้ยลวกให้รอแป๊บนึงมึงเขาอิ่มกัน
เออเดี๋ยวไอ้ลูกให้ลูก
ตั้งมาท่าน
ได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปนี้กับแม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
สวัสดีจ้า